สวัสดีครับร้านก่อนนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับผมสั่งญี่ปุ่นนะครับ ก็คือจริงๆผมสั่งมานานแล้วตั้งแต่ฟิวเจอร์แล้ว ผมขายมาก่อนที่จะมี Facebook มี IG นะครับ ผมขายมา10กว่าปีแล้วเกือบ20 ปีแล้วนะครับสำหรับญี่ปุ่นนะ ก็ วันนี้นะครับคือจะเอามาให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ มี เยอะเลยนะครับ ราคาชิปปิ้งนะครับคำว่าราคาชิปปิ้งคือ ลูกค้าดูที่เว็บไซต์ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ กดราคาเองได้เลยในราคาชิปปิ้งนะครับ ผมเป็นตัวกลางเฉยๆนะครับ คือลูกค้าอยากได้รุ่นนี้นะ มาฝากผมสั่งให้นะครับ ประมาณนี้ผมก็จะได้กำไรกับเว็บไซต์แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้กำไรกับลูกค้า แต่ลูกค้าต้องบริการตัวเองหมายความว่าพวกนี้คือลูกค้าต้องหาข้อมูลเองจิ้มเข้าไปเลยนะครับ มีเบอร์เรามีรายละเอียดสินค้า มีรูปภาพเพิ่มอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับก็ญี่ปุ่นนะครับรอ30 วันนะครับ เหมือนกันนะครับสั่งที่ไหนก็ 25-30 วันประมาณนี้นะครับ ก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจ่ายเงินนะครับต้องจ่ายเต็มจำนวนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้กำไรกับลูกค้านะครับ เข้าใจนะครับกำไรกับเว็บไซต์นะครับก็ลูกค้าจะได้แบบใหม่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็สินค้าที่มีคุณภาพที่อยู่ต่างประเทศในราคาที่ ถูกมากนะครับ ถูกมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าโอนก่อนเต็มจำนวน เพราะว่าผมไม่ได้กำไรกับลูกค้า รอ 30 วันนะครับ เลือกสีดูรูปเพิ่ม เช็คราคาเองได้ที่เว็บไซต์เองเลยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ผมไปหาแวนมาให้แล้วนะครับ Amazon อะไรก็ได้ที่ลูกค้ารู้อะเว็บไซต์ญี่ปุ่นอะคืออะไรก็ได้ จะเป็นรองเท้าหรือจะเป็นเสื้อผ้าอะไรก็ได้ ผมรับสั่งหมดเลยนะครับ ก็คือชิปปิ้งอ่ะง่ายๆเลยผมเป็นชิปปิ้งเลยนะครับ จะสั่งอะไรรถยนต์อะไรคือผมหาให้หมดนะครับ ประมาณนี้ต้องมาจากญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับร้านก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับมาดูกันนะครับ ก็ รายละเอียดการสั่งซื้อผมพูดไปแล้วนะเมื่อกี้นี้นะ เว็บไซต์นะครับ คือเข้า Google นะครับ Google มีทุกอย่างนะครับ จริงๆ พวกนี้ใครๆก็สามารถดูได้นะครับ แต่มันหาสั่งยากเท่านั้นเองนะครับก็ Google นะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ van.co.jp นะครับ JP คือ ญี่ปุ่น TH คือ Thailand แค่นั้นเองนะครับ converse converse.co.jp อย่างเงี้ยนะครับNike นะครับก็ nike.co.jp นี่คือเว็บไซต์ญี่ปุ่นนะครับก็เลื่อนลงมาเป็นภาษาญี่ปุ่นนะกดด้วยเลยนะครับ ก็อันนี้ลูกค้าไปหาข้อมูลเองนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผมเพิ่งหาได้เมื่อคืนนี้เองอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่รู้มันเข้าตรงไหนนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เว็บไซต์ก็ส่วนมากก็เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยเป็นพวก หมวดหมู่สินค้านะครับ เป็นกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็กดมั่วๆไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นพรีเมียมนะครับ ในไทยมีนะ ในไทยมีไม่ อะไร ญี่ปุ่นแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ คือนำเข้ามาแพงกว่าอยู่แล้ว แพงกว่าบ้านเราอยู่แล้ว เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนนะครับ ผมจะคิดให้ดูนะครับ ว่าคิดแบบนี้เลยนะครับ ญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยคือผมยังไม่รู้ rate เขาเพราะผมไม่เคยซื้อนะ ก็ประมาณ 0.3 กับ 0.35 อยู่ประมาณนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ลองมาถามแอดมินอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ก็ 11,000 เยนนะครับลูกค้ากดเลย 11,000 เยน กดตามผมเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องถามเพราะว่าแอดมินเขาไม่รู้นะครับ แอดมินเขาไม่รู้ แอดมินรู้แต่บ้านเรานะครับ 11,000 เยนนี่คือราคารองเท้าที่ญี่ปุ่นนะครับ คูณนะครับ คูณ 0.3 นะครับ เท่ากับนี่คือราคาสินค้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับ นี่คือสินค้าในประเทศญี่ปุ่น คือลูกค้าบินไปซื้อที่ญี่ปุ่นก็คือได้ราคานี้นะครับ บวกนะครับ ค่าขนส่งและค่าเคลียร์ภาษีและค่าบริการอื่นๆนะครับ850นะครับ 4,150 บาท ราคานี้นะครับ 11,000 4,150 บาท ราคานี้คือจบแล้วนะครับ หมายความว่าคือลูกค้าโอนเต็มโอนราคานี้จบเลยรอรับของอย่างเดียวไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง <coughs> โทษทีลองเลื่อนดูนะครับ กระโปรงกระเป๋าก็มีนะครับ ผมเห็นอยู่นะครับ มันมีเยอะนะครับ ลูกค้าต้องดูเองนะครับ ดูรูปภาพเองนะครับ ดูไซส์เองมากดดูนะครับ เนี่ยมันจะมีไซส์บอกนะครับ เนี่ยนะครับ มีสีต่างๆนานาลูกค้าก็กดเลือกดูนะครับ จะเอาสีไหนก็ลูกค้าก็กดเลือกดูมีไซส์อะไรบ้างนะครับดูรูปภาพเพิ่มนะครับ ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูเว็บไซต์เองได้เลยนะครับ เวลาสั่งของนะครับ รบกวนอย่าก๊อปรูปนะครับ เพราะว่าต้องมานั่งไล่หาใหม่ไม่รู้รุ่นไหน รบกวนก๊อปลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมลูกค้านะครับ กดตรงนี้ ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็กดข้างบนก๊อปลิงก์ข้างบนเลยนะครับเนี่ยคัดลอกนะครับปึ๊บ กดมาตรงนี้นะครับ คัดลอกปั๊บแล้วก็เอาไปวางให้แอดมินนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูก่อน นี่ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับ ก็กดวาง นี่คือเว็บไซต์แล้ว แอดมิน ผมก็จะกดตรงเนี้ย ไปที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้นี้จะได้ไม่ต้องเลื่อนดูว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนนะครับ แค่นั้นเองครับ ลูกค้าไม่งงนะ ก็คือก๊อปลิงก์ง่ายๆต่อมานะครับ Converse นะครับ Converse Converse โทษที อันนี้ Amazon เดี๋ยวเรา Converse ก่อน Converse นะครับ อันนี้ Converse ผมพูดไปแล้วล่ะ Converse เหมือนกันนะครับ converse.co.jp นะครับ ถ้าเป็น Nike ก็ nike.co.jp อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กดได้เลยนะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ <coughs> ไอ้ Converse เนี่ยจะเข้ายากนิดนึงนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะครับ เลื่อนลงมาให้เกือบสุดเลย นี่คือจะเป็นอัลบั้มหมวดหมู่ละจะเป็นดาววันสตาร์อะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเรากดดูได้เลยนะครับอย่างเงี้ยกดละนะครับ ก็กดเสร็จแล้วยังไม่เสร็จนะเลื่อนลงมาอีกนะครับ Converse เข้ายากนิดนึงเลื่อนลงมาให้เจอต้นหน้านี้นะครับ ให้มาเจอหน้านี้นะ นี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยที่เลื่อนได้นะครับกดช่องว่างๆหรือกดตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือเข้าอัลบั้มแล้วนะครับอัลบั้มจริงๆแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เลื่อนดูนะครับ ก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ ดูรูปเพิ่มได้เลยนะครับดูไซส์นะครับ ดูไซส์นะครับได้เลยนะครับข้อมูลนะครับลูกค้าก็แปลภาษาเองนะครับเป็นข้อมูลสินค้านะครับ ก็ผมก็บริการได้แค่นี้นะเพราะภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่เก่งนะ ก็เป็นหมวดหมู่นะครับมีจงมีแจ็คอะไรพวกเนี้ย อย่างพวกคลาสสิกนะครับคลาสสิกเนี่ย คำว่าคลาสสิกคือผลิตตลอดนะครับไม่มีวันหมดนะไอ้พวกอื่นผลิตรอบเดียวนะครับอย่างตัวนี้นะครับก็มีไซส์มี8สีเลยมีคุ้มข้อกับไม่คุ้มข้อนะครับ6380นะครับ6380นะครับคูณ .3 บวก850 2,700 บาทเองนะครับได้ของญี่ปุ่นแล้ว ผมจะพูดก่อนเลยนะครับว่า พวกนี้ลูกค้าต้องศึกษาเองนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะครับว่ามันเป็นประเทศอะไรถ้าเป็นญี่ปุ่นคือจะเป็นคำว่า J นะครับ นอกนั้นไม่ใช่ญี่ปุ่นอาจจะเป็นอินโดเวียดนามอะไรพวกนี้นะครับ ลูกค้าต้องดูเองนะครับมันพวกนี้แจ็คนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ยมันมีทั้งหมด18หน้าลูกค้าเฉพาะ All Star นะยังไม่รวมแจ็คอะไรพวกนี้นะลูกค้าลองเลือกเองนะครับนี่ครับคำว่า J นะครับ Converse J มีคำว่า J นี่คือ Made in Japan ราคานี้นะครับ เมื่อก่อนผมขาย 6,500 นะครับ14มีหลายสีนะลูกค้า148 148นะครับ1485 148 500นะครับ คูณ .3 นะครับบวก850 5,300นะครับ ปกติ 6,900 นะครับ ราคานี้นะครับได้ Made in Japan นะครับก็ลองเลือกดูนะครับลูกค้าอะไรที่ลดแล้วอย่างนี้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับอะไรที่ลดแล้วนะครับแล้วไม่มีของนะครับลองถามแอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินให้ เดี๋ยวผมให้เพื่อนที่นู่นเดินหาให้ราคาสีแดงนะครับราคาสีแดงนะครับ 0.3 นะครับ3575นะครับคูณ0 3.5 นะครับบวก850 2,100 บาทนะครับ 2,100 บาทนะครับถูกมากนะครับประมาณนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Amazon นะครับผมรู้แค่นี้นะใครที่รู้มากกว่านี้ก็หามานะครับ Amazon ผมเข้าครั้งแรกเลยมาพร้อมกันเลย Amazon Japan นะครับ .com นะครับ ต้องเป็น Japan นะไม่ใช่ที่อื่นนะอันนี้ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะ ต้องเลื่อนลงมาเป็นภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ นี่คือ Amazon Amazon ก็จะเหมือนกับพวก Shopee Lazada นะครับ เป็นศูนย์รวมนะครับ เกี่ยวกับสินค้าที่ต่างประเทศที่เป็นจากมาจากญี่ปุ่นนะครับ ค้นหาได้เลยนะครับ จะเอา Nike จะเอาอะไรก็แล้วแต่จะเอา Converse คืออยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ Amazon คือศูนย์รวมนะครับ ผมเอา Nike ก่อน Nike Nike อ่ะก็ได้หมดนะครับ พวกนี้ได้หมดเลยนะครับ ผมรับสั่งหมดเลยถ้ามาจากญี่ปุ่นนะครับ เสื้อผงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋ามาดูกันนะครับ มีเวลา ยังไม่ถึง10 นาที Nike Dunk Low กันนะDunk Low อ่ะก็พวกนี้นะครับ ตอนนี้อันนี้น่าจะเป็นแพนด้านะ พวกนี้แพนด้านะครับ ไซส์ไม่มีแล้วเอามีอยู่นะครับ ตอนนี้ราคาเนี่ยคือราคามันมีสองราคาผมไม่แน่ใจนะครับ ต้องมากดดูก่อน ปึ๊บ ไหนอะ ไหนอะ กดนี่เหรอ คืออะไรวะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> คือลูกค้าผมก็ไม่รู้นะ ก็ลองมาถามแอดมินดูอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ เพราะ Amazon ผมไม่ค่อยผมไม่เคยนะครับ ไอ้พวกมีสองราคาเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับอย่างเงี้ยสมมุติว่า 10,000นะครับ10267นะครับ1027คูณ.3บวก850 3,900นะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะลูกค้าเฮ้ยถูกกว่าด้วยนะ ในช็อปขาย 3,700ผมขายอยู่ 4,000 กว่า อ้าวถือว่าถูกนะลูกค้าอ้าวว่าไปแล้วนะครับ ราคานี้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับเฮ้ย แต่ต้องรอ30 วันเท่านั้นเองนะครับ มีตัวไหนที่บ้านเราไม่มีแล้วป่ะวะ ก็นะ เนี่ยพวกคือวันวันหนึ่งไม่จบอ่ะลูกค้า คือมันหาไปเรื่อยอ่ะ Converse Vans Nike Adidas New Balance คือลูกค้าจะได้แบบใหม่ๆนะครับ บอกเลยว่า พวกนี้จริงๆมันมีมานานแล้วมีไป10 ปีแล้วลูกค้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบ้านเราไม่มีของ เท่าไหร่ โตเกียวโอ้โหแพงโคตรเลยอ่ะ 34,000 34,000 34,000คูณ.3โห 10,000 บาท ยังไม่รวม850 12,000 11,000นะครับ โห ญี่ปุ่นเขาก็เล่นกันเหมือนบ้านเรานะครับ คือเอามันมีเว็บไซต์ประมูลด้วยนะครับ คือไอ้พวกนี้ซื้อเก็บนะครับ แล้วก็เอาไปขายต่อนะครับ อย่าง Made in Japan เนี่ย Made in Japan ที่ 80 น่ะ ที่ผมลงไปแป๊บเดียวหมดแล้วนะครับ เพราะมันเอาไปขึ้นราคากันหมดเลยนะครับ ต้องรีบนะครับ บอกเลยว่าไม่ใช่ว่าลังเลถามแล้วไม่เอาถามแล้วไม่เอายังไม่เอาอย่างเงี้ยแป๊บเดียวหมดนะครับ อันนี้ผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ มันหาให้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะไอ้80เป็นตัวไหนวะ วันนั้นมีครบทุกไซส์เลยตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ผมลูกค้าให้ผมหาอีก3คนเนี่ย ให้เพื่อนเดินที่นู่นก็ไม่มีเหมือนกันเลย เพราะมันราคามันถูกอย่างที่ลูกค้าอย่างที่ผมบอกนะ เดี๋ยวคลิปนี้นานนิดนึงเนี่ยคือบางทีลูกค้าส่งรูปมาเนี่ยผมต้องมานั่งไล่หาว่ามันคือตัวไหน ถ้าเกิดไปก๊อปลิงก์มันจบเลยนะครับ มันง่ายกว่านะครับ อย่างเงี้ย19หน้าอย่างเงี้ยนะผมต้องมานั่งไล่หาไม่รู้อยู่หน้าไหน อย่าลืมนะครับ เวลาสั่งของก๊อปลิงก์ง่ายๆนะครับก๊อปลิงก์เลยนะครับ เนี่ยแต่80เนี่ย แป๊บเดียวหมดแล้วอ่ะเมื่อวานนี้ยังมีเต็มเลยนะครับ เบอร์ใหญ่หมดเกลี้ยงเลยนะครับ สีเขียวน่าจะยังมี <coughs> สีเขียวยังมีนะครับหุ้มข้อเนี่ยหุ้มข้อเมื่อกี้ผมดูหมดเกลี้ยงเลย ลูกค้าสั่งก็ไม่มีของ เนี่ยหมดแล้วเห็นไหมลูกค้าแป๊บเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ลูกค้าเดี๋ยวยาวไปคืออย่างที่บอกคือคลิปวันหนึ่งมันก็ไม่จบอ่ะ มันไล่ห้างนั่งหาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันสนุกดีลูกค้ามันเพลินดีนะครับ มันสนุกดี เมื่อก่อนผมก็หาอย่างเงี้ยตาแตกเลยอะวันหนึ่ง ประมาณนี้ลูกค้าก็สนใจทักมาได้เลยนะครับ หาเว็บไซต์เองนะครับ ดูราคาเองเช็คราคาเองได้เลยนะครับลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ